4 เทคนิคประหยัดดอกเบี้ยบ้าน สวัสดีค่ะ Fah Money More นะคะ หลายคนกำลังวางแผนซื้อบ้านหรือว่าเพิ่งซื้อไปนะคะ แต่การได้มาของบ้านเนี่ยก็นำมาซึ่งหนี้ก้อนโตด้วยเช่นกัน ซึ่งมันก็อาจจะทำให้เรากังวลหรือว่าอยากจะหมดภาระให้ไวที่สุดนะคะ เดี๋ยววันนี้เนี่ยฟ้าก็จะนำเทคนิคการประหยัดดอกเบี้ยบ้านมาฝากกันค่ะ เทคนิคแรกเลยนะคะ ก็ให้เลือกอัตราดอกเบี้ยเฉลี่ย 3 ปีแรกของธนาคารที่ให้ต่ำที่สุดก่อน หลังจากนั้นก็ค่อยไปดูอัตราดอกเบี้ยหลังจาก 3 ปีขึ้นไปนะคะ ว่าแต่ละธนาคารมีการกำหนดอัตราดอกเบี้ย MRR เท่าไหร่นะคะ เพื่อที่จะได้เปรียบเทียบต่อไป แล้วก็ดูว่ามีผลต่อการชำระดอกเบี้ยในระยะยาวยังไงค่ะ เทคนิคที่2นะคะ ก็คือการโปะเงินก้อนเพิ่มนั่นเองค่ะ ให้เราเลือกโปะเงินก้อนเพิ่มเข้าไปในช่วงเวลาที่อัตราดอกเบี้ยต่ำที่สุดจะยิ่งดีนะคะ อย่างฟ้าเองกู้บ้านนะคะ ในช่วง 6 เดือนแรกดอกเบี้ย 0% เลย ดังนั้นการโปะเข้าไปในช่วง 6 เดือนแรกก็จะเข้าไปลดต้นทันทีเลยนะคะ ในช่วงเวลาถัดมาการคำนวณดอกเบี้ยก็จะลดลงนั่นเองค่ะสำหรับการผ่อนนะคะ ก็จะมีการผ่อนในจำนวนที่เท่าๆกันที่ธนาคารกำหนดมา อย่างฟ้าเนี่ยผ่อนเดือนละ 20,000 บาทใช่ไหมคะ ถ้ามีการโปะในช่วงแรกเข้าไปเดือนละ 20,000 บาทที่จ่ายเข้าไปค่ะ มันก็จะไปตัดในส่วนของเงินต้นเยอะขึ้น แล้วก็ตัดในส่วนของดอกเบี้ยลดลงค่ะ เทคนิคที่3นะคะ ก็คือการชำระค่างวดมากกว่าขั้นต่ำที่ธนาคารกำหนดค่ะ ยกตัวอย่างนะคะ อย่างฟ้าเนี่ยผ่อนเดือนละ 20,000 ใช่ไหมคะ เราสามารถที่จะผ่อนมากขึ้นกว่านั้นในแต่ละเดือนได้เลย ถ้าสมมติว่าเดือนนี้ฟ้าสะดวกที่จะผ่อน 50,000 ฟ้าก็เพิ่มเข้าไปได้เลยนะคะ ไม่จำเป็นที่จะต้องจ่าย 20,000 ในทุกๆเดือนนะคะ แบบนี้ถ้าเรามีจังหวะหรือว่ามีเงินที่เพิ่มเข้าไปเนี่ย ก็สามารถช่วยให้เราลดเงินต้นแล้วก็ลดดอกเบี้ยได้เช่นกันค่ะ เทคนิคที่ 4 การรีไฟแนนซ์ค่ะ โดยปกติแล้วอัตราดอกเบี้ยของการกู้บ้านนะคะ ก็จะมีช่วงแรกก็จะเป็นช่วงของ 3 ปีแรกจะเป็นอัตราดอกเบี้ยคงที่ หลังจากนั้นก็จะเป็นอัตราดอกเบี้ยแบบลอยตัวใช่ไหมคะ แต่เราสามารถใช้สิทธิ์ 1 ครั้งในการขอปรับลดอัตราดอกเบี้ยจากแบบลอยตัวมาเป็นแบบคงที่กับธนาคารเดิมได้ต่อไปอีก 3 ปีนะคะ หลังจากนั้นพอครบ 6 ปีแล้วเนี่ย ถ้าเราต้องการที่จะได้อัตราดอกเบี้ยแบบคงที่อีกนะคะ ก็ให้เราไปลองคุยกับธนาคารอื่นๆดู ซึ่งเราก็ต้องมีข้อคำนึงถึงด้วยว่าถ้าเรารีไฟแนนซ์แบบนี้ค่ะ มันจะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมในเรื่องของการจดจำนองในวงเงินกู้ใหม่นะคะ ค่าอากรสแตมป์ของการประเมินหลักทรัพย์ของวงเงินกู้ใหม่ แบบนี้เมื่อเทียบกับอัตราดอกเบี้ยแบบลอยตัวที่เดิม อันไหนมันคุ้มค่ากว่ากันก็ลองพิจารณาดูก่อนค่ะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ แล้วคลิปหน้าจะมีอะไรดีๆก็ฝากติดตามช่อง Fah Money More ด้วยค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ